ฮะ
ไม่เห็นเกม สวัสดีครับเราชม Mister Can za Game นะครับ
เอาล่ะ เฮ้
มาถ่าย
เสร็จแล้วนะคะ
ถ่ายเสร็จเราอยู่เกม Slender Man
อันนี้ พี่ทำเองนะน้องก็จับ
Man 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 เอ้ย
ข้างหลังก่อนเลย
โอ้โห
แล้วใครเอา
โอเคนั่นตายเลี้ยว
ใครจับก่อน
อย่ามั่ว
ตายเร็วตาย
ล้วง
ร้อนด้วย
ไม่คนละด่านกันนะครับอืมด่านจะไม่เหมือนกัน
ไปจับให้ครบ
ไม่ใช่ cutscene ครับ
จับให้ครบ จับ
ฉัน
เดี๋ยวจับคนเดียว
เล่นเกม
รู้เรื่อง
ไม่ต้อง เร็วเร็วอ่าจับ
บอดี้บอดี้เลิกริมสุดปลอดภัยที่สุด
ครูจับ มีคำว่าโนกับโอเค ใครโนไม่ต้องบอกคนโอเคต้องเป็นคนบอก เปิด
เดี๋ยวเพิ่งดีมันแสงเปิดแสงก็แป๊บมองไม่เห็น เย้
ไม่อย่างนี้อ่านมโนว่ะ
ใคร นี่นี่พี่โนนี่
เย้ฮาเลโน ขออภัยไว้ก่อน
มา กูคิดไม่ออกใช่ไหม
ไปไหน
เดี๋ยวช่วยคิดให้ ส้มตำ
โอ้ยเดินอะไรอย่างเงี้ย
โลตัส
ไป
ไปแค่นั้นแหละ เอาไฟไฟไฟปิดไฟหน่อย
เสร็จตรา
คราวนี้แม่ช่วยครูแล้วนะคราวหน้าถ้าแม่จับได้ครูต้องช่วยแม่ด้วยได้ยินป่ะ
เซนเดอร์อย่ามาหลอกนะ ผมไม่เล่นนะเซน
ฮะครู
ไม่ครับ
เดอร์
เดี๋ยวโดนเลย
มันเดินผิดปกติอ่ะมัน
โดนเลยแหมคิดว่าทำสัญลักษณ์สิ
ไอ้ก็ทำจริง
เอ๊ะทำไมเอ๊ะจะเขียนเลยว่ากินนี่กินนี่ใครจับได้แล้วก็ไปกินนั่นไงไม่ต้องไม่ต้องคิดเลย ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าไอ้จับไม่ต้องมาคิดไอ้จับเขียนเลย
จับ
ต้มตำอาหารตามสั่งเตี๋ยวไก่เขียนไปเลยอย่างเงี้ยจับได้ปุ๊บ
ถ่ายไม่ทันก็อย่ามาโทษผมนะ
วันนี้ใครเป็นคนจับก็จับปุ๊บได้นี่ก็ไปกินอันนี้
แม่ง
อ๋
จบ
แหลกจริงๆว่ะ
อ
ไอ้จะทำอย่างนี้ไม่ใช่เขียนอย่างนั้น
แหลก แหลก
ไม่รู้นี่ก็ไม่พูดก็ตัวเองก็แหม
ก็ไอ้บอกเออเดี๋ยวทำก็แบบวันนี้วันนี้ ไอ้ได้เขียนว่าวันนี้พออันนี้กินเสร็จปุ๊บอีกวันนึงก็เอาออกไป
นี่แหละ โซ่
อ๋อ
ก็เหลือเฉพาะส่วนที่เหลือเออ
อ่ะ เออเดี๋ยวให้พี่กลับมาใจนี่ก่อนมสวก่อน
เฮ้ย เวน
มสวที่ไหนอะ
ไอ้อะไรวะ
ที่เป็นมสว
เออไอ้เนี่ยไอ้อบรวยอ่ะ เดี๋ยวค่อยทำ
พี่เขียนไงวันนี้พอกินนี่เสร็จปุ๊บเอาโละทิ้งไปเลย
เพราะว่าอาทิตย์ที่พี่ไม่อยู่อ่ะ
Slender Man Slender Man
กินแถวบ้านอะไรกับโรง พยาบาล
ซื้อโรงพยาบาล ไปกินบ้าน
My have side to Slender Man Man
เพราะพี่ เพราะน้องนั่นแล้วนี่ใช่ไหม
อ่า
เพราะน้องไม่ได้เข้า
Man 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 Man
ดึกแล้วนี่
ใช่
ขวาร้ายซ้ายดี กระดาษไม่หายากเย็นขนาดนี้
พี่ไม่ทำแบบนี้แล้วพี่
Slender อย่านะ
ฮะ
พี่ไม่ทำแบบพี่จะเขียนเลยวันนี้อ้าวกินเตี๋ยวไก่ไปแล้ว
Slender Man Slender Man My
อ๋ อ
พออีกวันหนึ่งก็เตี๋ยวไก่ก็เอาออกไปเหลือส่วนที่เหลือแค่นั้นเองไม่ได้ไม่ได้
have side
อ้าวแล้วสมมุตินะ
หมุนเวียนไปทุกวัน
เฮ้ยที่มันสับแปลกตัวเนี่ย
จับได้เตี๋ยวไก่วันจันทร์อ่ะมันไม่ขายให้ทำไง
อ่า
เยี่ยว
ก็เปลี่ยนอันอื่นไง
ไม่
ก็วันนี้ถ้าถ้าบอกก๋วยเตี๋ยวไก่วันจันทร์ไม่ขายก็เอาออกมาไงเอาส่วนที่เหลือจับไป
โอ้
แล้วค่อยเอาก๋วยเตี๋ยวไก่ใส่อีกวันเออแค่นั้นเอง
โอ้ยโดนชน
เพราะยังไงกิน สมมติมันมีสี่สี่หรือห้าอันสี่หรือห้าอย่างไงคือยังไงวันหนึ่งมันไม่มันไม่มันไม่ซ้ำกันอยู่แล้วนะอาทิตย์หนึ่งอ่ะใช่ป่ะล่ะ
เอาคนละที่ก็ไอ้นั่นมันทำไมนะ
อ่าอ่าคือจากใหม่ มีอะไรมีเตี๋ยวไก่ ส้มตำ
อาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่ง
ไม่ส้มตำ ส้มตำต้องไอ้นี่ด้วยนะเขียนด้วยนะว่า
โถย
ส้มตำที่ไหน
อืม
ดูเนี่ย
อาหารตามสั่ง เตี๋ยวไก่แล้วอะไรเงี้ย
โอ้แรก
กับข้าวข้างบ้าน
แรกแรกแรก กระดาษคือจะไม่มีเหรอ
ไปไปถึงมันหมดแล้ว มีอะไรเนี่ย
เอ้ยกระดาษ เออนั่นแหละตัว เดี๋ยวนั้นนำตัวแล้วเอ้ยทำไมอีกแล้วคุณรับชม MR.Can za Game นะครับ โอ้ยประสบประสบประสบ จะทำยังไงบอก สู่หากระดาษ
มองชัดเมื่อกี้ขับรถ
อีดี้มาดิตี
เห็น ก็เห็น แต่ไม่ชัด
ชัด
เฮ้ย
ชัด
เย้กระดาษหนึ่งแผ่น
บ้าเราไม่ใส่แว่นเรา
หนึ่งแผ่นของโลก
เพราะว่าอาศัยอะไรป่ะรถมันไม่ได้อยู่กับที่
แรกแรก
มันวิ่งตลอดวิ่งวิ่ง
เห็นพี่เห็น ข้างหน้าเป็นรถอะไรพี่เห็นหมดอ่ะ
เด้อแกหาละแกอยู่นี่เอ้ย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 
เออ
เอ้ยเอ้ยพี่เละพี่ดีพี่ดีพี่ดี พี่ตีอย่าเล่นอย่างนี้ผมไม่เล่นนะ พี่ตีอ่ะแผ่นสอง
ห้าสาม
เจอแล้วร้านเอาร้านวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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 หล่อแล้วเว้ย ร้อนร้อนไม่เล่นแล้ว
สี่ห้าแปดเจ็ด
โอ้โหมันก็วิ่งมันวิ่ง
แล้วน้องเห็นไหมน้องเห็นไหมอันนี้อันเนี้ย
โอ้ยมันไปตั้งไกลแล้วตอนที่พี่วิ่งมา
อันเนี้ยพี่เห็นเนี่ยสี่เก้าแปดเนี่ยอันน้องเห็นไหมอันเนี้ย
เยี่ยมมาทางทางขวาร้านซะดี
แปดเก้าห้าเห็น อันนี้เหรอ
หาทีแล้ว
สองเลยวะ
แลก
เก้าหนึ่งสองอะไรวะมี
ตามหลังมา
อะไรอ่ะห้าหนึ่งแปด
เออเออ เออเออ
ห้าหนึ่งเก้า
เออเออโอ้ยเมื่อยเมื่อย
พี่เห็น
กับดักบ้านเขามีเพิ่มมาอีกอันนึงดู
เออ เออ โอ้โห เออเร็ว
ใครมาโดยไม่ต้อนรับ
หากระดาษเร็ว
อันนี้แปด
รีบหากระดาษ
เออ Slender มา
ธรรมดา
มอเตอร์ไซค์คันเนี้ย
ไม่มีใคร
แล้วรถเก๋งข้างหน้านะ
กูจะหากระดาษ
ที่วิ่งไปแล้ว
ตูจะหา
โอ้ไม่เห็นหรอก
อยาก
กระดาษ
พี่เห็น
ให้เพื่อน
เจ็ดหนึ่ง
แค่เนี้ย
ตาย
ศูนย์แปด
อะไรหนึ่งเจ็ดแปด
ไม่ไม่เอากูอยากพูด
สามหนึ่งเจ็ดครับ
โนอันแท็กซี่เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไอ้มอม้าจอจานมันอะ
ฟัก
จากบ้าชอชิง
ทางตัน no
พี่ยังเห็นอยู่
เนี่ยนะเห็นไหม
ตันอีกแล้ว
หกเจ็ดสี่แปด
พี่ตีอย่ามาผมขอร้องผมกลัวแล้ว
ใช่ หกเจ็ดสี่หก
ผมไม่ได้ทำฆ่าพี่ตีเลยพี่ตี
อ่ะพี่ยังถูกอ่ะ
ผมไม่จะฆ่าเลย มีคนฆ่าพี่ตีผมไม่เป็นนักฆ่า ตูไม่ใช่นักเคฟคิลเลอร์
พี่ก็ไม่มั่วมันนะ
ไม่เลยไม่มั่ว
โอ้โดนไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ได้มั่วนะ ก็เห็นยังไงก็พูดอย่างนั้น
เฮ้ย
อย่าโดนอะไร
มันบอกพี่
ไม่บอกแหลก
พี่อย่าเคนมาแข่งกับพี่เคน
กระดาษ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 โอ้ยแหลกนี่ไม่น่าไม่น่าสนใจ
ต้องใส่แว่น
โอ้โห
พี่ไม่ต้องใส่แว่น
เดี๋ยวไปห้องทดสอบก่อน
ไอ้อย่างเงี้ยนะไม่ต้องใส่แว่นเวลาขับรถ แต่เดี๋ยวพอไปสักพักหนึ่ง ต้องใส่แว่น
ตีอ๋อ
ตอนอ่าน
ทำไมหนูกลัวเหรอคะ แหลกอีกแล้วแหลกแหลกนี้ไม่ปลอดภัยแหลกอย่างนี้ไม่ปลอดภัยเตรียมตัวก้มหน้าก้มหน้าที่ทวนอืมไม่ได้แอมดูหรอก
พี่ยังไม่รู้
จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ